สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะนุ่นก็จะมารีวิวนะคะ ตัว Blink Blink Collagen นะคะ อันดับแรกนะนุ่นจะเทียบให้ดูนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น Blink Blink Collagen สูตรเดิมนะคะ ที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวสีชมพูสวยๆสดใสอันนี้ นะก็คือจะเป็น Blink Blink Collagen สูตรใหม่นะคะ ก็คือจะมาเทียบส่วนผสมให้ดูนะว่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่เนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ สูตรใหม่มันดีกว่าเดิมยังไงนะคะ ก็เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ ตัว Strawberry Extract นะคะ ตัวเก่าเนี่ยจะมีอยู่ที่ 150 มิลลิกรัม แต่ตัวใหม่เราเพิ่มให้เป็น 7,500 มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งตัวนี้นะมันจะช่วยให้ผิวขาวใสอมชมพูนะคะ ส่วนตัวใหม่ก็จะมีที่เพิ่มมาคือมี Acerola Cherry นะคะ แล้วก็สเต็มเซลล์จากแอปเปิลนะคะที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งไอตัวสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเนี่ยนะมันช่วยให้ผิวเราเนี่ยเด็กขึ้นลดเลือนพวกริ้วรอยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคามันแพงมากเลยนะ แต่เราเพิ่มให้โดยที่ตัว Blink Blink สูตรใหม่เนี่ยยังราคา 790 เหมือนเดิมนะคะ แล้วอีกอันนึงที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว grape seed นะ ตัว grape seed เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระลดเลือนริ้วรอยเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เพิ่มมามากขึ้นกว่าเดิมอีกก็คือตัวนี้ นะ Chicory fiber นะคะ ตัวเก่าเนี่ยจะมี chicory fiber 150 มิลลิกรัมนะ แต่ตัวใหม่เราเพิ่มให้เป็น 1,550 มิลลิกรัมเลยนะ ซึ่งมันจะช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้น กินตัวนี้ระบบขับถ่ายดีขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ ส่วนอื่นๆนะคะที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของตัว zinc amino นะคะ ก็คือตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดสิวนะ ช่วยในเรื่องของสิวให้สิวยุบแห้งไวนะคะ ซึ่ง ตัว Blink Blink ตัวเก่าเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 30 มิลลิกรัมนะ แต่ตัวใหม่เนี่ยก็คือจะมีถึง 150 มิลลิกรัมเลยนะ นั่นหมายความว่า ถ้าเราทาน Blink Blink ตัวใหม่เนี่ยสิวเรายุบแห้งไวแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวเก่าเนี่ย อีกอย่างก็คือตัวเก่าเนี่ยปริมาณเดิมมันจะอยู่ที่ 20,000 มิลลิกรัมนะคะ แต่ตัวใหม่เนี่ยมันจะอยู่ที่ 25,000 มิลลิกรัม เห็นไหมดีกว่าเดิมนะคะ รับรองว่าทานตัวนี้ใสกว่าเก่าขาวกว่าก่อนดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ แต่ปริมาณเท่าเดิมนะทีนี้ก็จะมาชงให้ดูนะคะ Blink Blink Collagen นะ เป็นคอลลาเจนแท้ๆข้างในนะคะ ก็จะเป็นซองสีชมพูแบบนี้ เห็นไหมเอ่ยเป็นซองสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนแท้ๆนะคะ ไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนได้คุณในประโยชน์เต็มๆ คือทานบริ๊งบริ๊งเนี่ยซองเดียวนะคะ ไม่ต้องทานวิตามินไม่ต้องซื้อแบบพวกวิตามินอื่นๆมาทานเพิ่มเลย คือเรามีให้หมดนะ ทั้งวิตามินซีทั้ง zinc ทั้ง grape seed นะคะ ซึ่งพวกนี้ช่วยในเรื่องของผิวพรรณเห็นไหมพอเราเทลงไป ให้ดู เนี่ย เทปุ๊บมันจมลงไปหมดเลยนะคะ ไม่มีรอยอยู่ข้างบนเลยนะ ถ้ามันมีแป้งผสมนะตัวนี้มันจะลอยอยู่ข้างบน อันนี้จมเลย แล้วละลายง่ายมาก คนสองที ละลายหมดแล้ว นะคะ อันนี้คือเป็นคอลลาเจนแท้ๆนะ ไม่ผสมแป้งผสมน้ำตาลละลายง่ายมากนะคะ ใครอยากขาวอยากใส นะ อยากทานคอลลาเจนแล้วเห็นผลเร็วๆ แนะนำเลย Blink Blink Collagen นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไปเลยบ๊ายบาย